สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีด้าทารอทนายนะคะ พบกับแม่หมอพี่เพียวอีกเช่นเคยนะคะ ในการทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2565 นะคะ ของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องวีด้าทารอทนายให้แม่หมอด้วยนะคะ ทางเราเนี่ยอัปเดตดวงเร็วมากนะคะ ทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปเด็ดๆของทางแม่หมอนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวทักช่องแชท inbox ได้เลยนะคะ ชื่อช่องกับชื่อเพจชื่อเดียวกันวีด้าทารอทนายนะคะ ขอฝากไว้ด้วย และในคลิปนี้นะคะ แม่หมอจะจัดทำดวงความรักนะคะ จะแยกเป็นคนโสดกับคนมีคู่นะคะ และไพ่อยากจะสื่อสารพลังงานอะไรบ้างในเรื่องการงานการเงินหรือสุขภาพนะคะ ให้ขึ้นมากับไพ่10ใบตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มทำนายดวงกันก่อนเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนมกราคมนะคะ ยังถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังค่อนข้างจะเจ็บปวดนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์บางอย่างที่คุณยังสละทิ้งหรือยังตัดบางคนออกไปจากชีวิตคุณไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าชาวมีนเองจะมีเกณฑ์เสียเปรียบ หรือทุกข์ระทมใจกับเรื่องของความรักอยู่ มันเป็นเหมือนกับเรื่องของคู่เวรคู่กรรม หรือความสัมพันธ์ที่ยังต้องพึ่งพาช่วยเหลือกันในเรื่องของเงิน แต่ดูๆแล้วเนี่ย มันเหมือนกับคุณดูจะไม่ค่อยได้เปรียบสักเท่าไหร่ หรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเลิกกันก็เลิกไม่ขาดนะคะ แต่อยู่ต่อก็เป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดหัวใจ มีเกณฑ์ที่จะอกหักรักคุดหรือมีปัญหาเรื่องของความรักระหองระแหง ทุกข์ทรมานใจจะเลิกก็เลิกไม่ขาดเปรียบเหมือนความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรหรือคู่เวรคู่กรรมกันมา ใครที่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องของวิญญาณแท้งทุกรูปแบบนะคะ ให้หาโอกาสทำบุญด้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริจาคโลงศพหรือผ้าห่อศพก็จะช่วยลดวิบากกรรมในเรื่องความรักของคุณได้นั่นเองนะคะ ความรักสัมพันธ์กับเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าความรักจะไม่ดีแต่การเงินในช่วงเดือนมกราคม ยังถือว่าจะมีช่องทางหรือรายได้ใหม่ๆเข้ามาอยู่ แต่ระมัดระวังถ้าใครที่ทำอะไรร่วมกับคนรัก หรือมีภาระผ่อนบ้านผ่อนรถร่วมกัน ปัญหาภาระนั้นอาจจะมาตกอยู่ที่คุณคนเดียวนะคะทำให้คุณอาจจะค่อนข้างเหนื่อย ทั้งเรื่องของการหาเงินและเหนื่อยในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ แต่คุณนั้นเองก็จะมีคนเข้ามาพูดคุยหรือดามใจนะคะ มันจะมีเรื่องรักซ้อนเข้ามา หรือในเรื่องของเพื่อนหรือ connection นั้นถือว่าดีมากๆเลย ถึงแม้ว่าความรักจะไม่ดี จะเจอคนใหม่ connection ใหม่ๆ หรือคนเข้ามาพูดคุยทำให้คุณนั้นคลายจากความเหงา หรือความทุกข์โศกใจได้นะคะ ในช่วงประมาณ 10-15 มกราคมมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางพักผ่อนหย่อนใจหรือท่องเที่ยวกับเพื่อนคนสนิทหรือคนรู้ใจ ซึ่งทำให้คุณนั้นมีความสบายใจหรือได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างในหัวใจคุณนะคะ อาจจะเป็นการเดินทางไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่ติดแม่น้ำติดทะเลนะคะ หรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณนั้นอยากจะไปมานานแล้ว ซึ่งเหมือนกับมันเป็นการปลดปล่อยตัวเองนะคะ ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระหรือปลดปล่อยออกจากเรื่องของความเครียดความทุกข์ความโศกปัญหาความรักปัญหาการเงินต่างๆ ที่มารุมมาตุ้มคุณนะคะ และให้ชาวลัคนาราศีมีนระวังในเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ โรคประจำตัวเก่าๆ อาการปวดท้อง ช่องท้องมดลูกประจำเดือนนะคะ จะมีความผิดปกติได้นะคะ หรือมีปัญหาได้แต่จะเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่สบายอะไรก็ตามแต่นะคะ เกี่ยวกับความเครียดไมเกรนนะคะ ก็ยังมีอยู่สุดท้ายแล้วปัญหาเหล่านั้นก็จะเบาบางลง หรือสุขภาพร่างกายที่เจ็บไข้ได้ป่วยนั้น ส่วนหนึ่งมันอาจจะมาจากความเครียดหรือความทุกข์จากคนรักและเรื่องเงินให้คุณปลดปล่อยมันไปนะคะ หาเพื่อนพูดคุยเรียนรู้คนใหม่ๆนะคะ แล้วก็หาโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนนอกสถานที่บ้าง ก็จะช่วยทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะคะ และในช่วง 16 มกราคมนะคะ ถึง 31 มกราคม มีในเรื่องของสุขภาพร่างกายการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้น แต่ปัญหาการเจ็บไข้ได้ป่วยของคุณก็จะทุเลาเบาบางลงนะคะ ถ้าไม่เกิดกับตัวคุณก็จะเกิดกับคนรักที่มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะคะ จะมีคนมาขอคำปรึกษาคุณในเรื่องของความรักค่อนข้างเยอะ และจะมีคนใหม่ๆเข้ามา แต่ระมัดระวังว่าจะเจอคนมีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ถือว่าดีขึ้น ที่ทะเลาะขัดแย้งกันหรือผิดอกผิดใจอะไรกันหลังจากวันที่ 16 มกรานะคะ ถึงปลายเดือนก็จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้หรือพูดคุยกันได้อย่างลงตัว มีเกณฑ์ที่จะได้ทำธุรกิจหรือโปรเจกต์อะไรบางอย่างร่วมกันด้วยนะคะ ชาวมีน และคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนแปลงเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถหลักทรัพย์สินทรัพย์ และคุณค่อนข้างจะมีงานอีเวนต์หรืองานสังคมค่อนข้างบ่อยจะได้รับข่าวดีจากคนใกล้ตัวเกี่ยวกับเรื่องของงานแต่งงาน งานมงคลการขึ้นบ้านใหม่ หรือจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆนะคะ และก็จะได้รับข่าวดีในเรื่องของบ้านหลักทรัพย์ที่ดินอสังหาด้วยนะคะ แต่ให้ระมัดระวังสุขภาพร่างกายการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายของผู้ใหญ่ผู้หญิงในบ้านของคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณยายคุณย่าอะไรแบบนี้นะคะอาจจะมีเกณฑ์เจ็บป่วยไม่สบายใครมีบุตรก็อาจจะทะเลาะขัดแย้งกับบุตรหรือใครมีผู้ใหญ่ในบ้านก็อาจจะทะเลาะขัดแย้งหรือผิดอกผิดใจกับคนในบ้านนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายของท่านไม่ค่อยดีแล้วนะคะ ให้หาโอกาสไปเยี่ยมเยียมถามไถ่สารทุกข์สุขดิบบ้างนะคะ ในช่วงปลายเดือนมีเกณฑ์ที่จะได้พบผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณห่างเหินหรือไม่ได้เจอกันนาน สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของศัตรูนะคะ ผู้หญิงนะคะ หรือคนที่ต่อหน้าดีแต่ลับหลังจ้องแทงข้างหลังหรือทำร้ายคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนเอง มีปัญหาในเรื่องของอริศัตรูคู่แข่งคนหมั่นไส้อิจฉาริษยาผู้หญิงนะคะ และคนคนนั้นอาจจะไม่ได้เปิดเผยตัวหรือเป็นคนที่ต่อหน้าดีแต่ลับหลังอาจจะแทงข้างหลังคุณอยู่อย่าไว้วางใจคุณนะคะและระวังสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อและสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงหลังและเรื่องของอาการนอนไม่หลับด้วยนะคะ ต่อมานะคะชาวลัคนาราศีมีนที่โสดนะคะแม่หมอขอไพ่ทั้งหมด5ใบนะคะชาวลัคนาราศีมีนที่โสดนะคะในช่วงเดือนมกราคมนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้กลับไปคืนดีกับคนรักเก่านะคะหรือคุณยังเจ็บปวดกับความสัมพันธ์เก่าๆอยู่โดยเฉพาะใครที่เคยมีบุตรมีลูกร่วมกันนะคะก็อาจจะอยู่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงบุตรเลี้ยงลูกไปนะคะหรือมองหาความมั่นคงในด้านอื่นๆหรือบางคนอาจจะเป็นแค่เกณฑ์เลิกลาแยกกันอยู่แต่ยังไม่ได้หย่าร้างกันอาจจะต้องอยู่กันเพื่อลูกหรือพันธะความรับผิดชอบอะไรบางอย่างนะคะแต่ในเรื่องของสินทรัพย์ความมั่นคงหรือความเจริญก้าวหน้าหลักทรัพย์ในชีวิตนั้นถือว่ามีความโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะคะมีเกณฑ์ก้าวหน้าในเรื่องของงานใครที่ว่างงานอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้รับการติดต่อกลับมาในเรื่องงานสมัครงานสัมภาษณ์งานมีเกณฑ์ที่จะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือใครที่มีแฟนเป็นสายฝอหรือต้องการจะติดต่อทำงานบริษัทต่างชาติหรือมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลนะคะติดต่อเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนนั้นดีมากๆเลยนะคะในช่วงหลังจากวันที่8มกราคมเป็นต้นไปนะคะ มีข่าวดีติดต่อกลับมาจากทางไกลนะคะชาวมีนใครที่วางแผนจะเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือทำโปรเจกต์กับบริษัทต่างชาติมีเกณฑ์ที่จะได้เซ็นสัญญาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบรรจุงานนะคะถือว่าเกณฑ์ตอบรับในเรื่องของการงานนั้นดีมากๆเลยแต่ในเรื่องของความรักนั้นจะมีเข้ามาแต่ต้องเน้นเป็นคนไกลหรือคุณอาจจะพบรักจากการเปลี่ยนงานย้ายงานหรือพบรักจากที่ทำงานใหม่นะคะหรือพบรักจากคนต่างถิ่นต่างแดนนะคะต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมกับคุณนะคะหรือชาวมีนที่นิยมคบสายฝอนั้นถือว่ามีความโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะคะ แต่ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวารหรือคนอายุน้อยกว่าสร้างความเดือดร้อนให้สัตว์เลี้ยงสุนัขหมาแมวคนใต้บังคับบัญชาหรือใต้ control ไม่ค่อยจะเชื่อฟังคุณสักเท่าไหร่นะคะมีข่าวดีๆเข้ามาเรื่องของการเงินก็ดีหรือมีโอกาสในเรื่องของการงานที่ชัดเจนมากๆโดยเฉพาะใครที่วางแผนจะเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือรอคอยการสัมภาษณ์งานหรือรอคอยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่นะคะค่อนข้างจะดีมากๆเลยและคุณเองนั้นมีโอกาสที่จะได้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ผลงานนั้นโดดเด่นเข้าตากรรมการมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายหรือต่อยอดนะคะธุรกิจส่วนตัวและใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนก็มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนนะคะได้บรรจุงานหรือมีในเรื่องของธุรกิจที่2ที่3โปรเจกต์ที่2ที่3ต่อยอดออกมานะคะถือว่าดีมากๆเลยแต่ความรักนั้น ก็มีเข้ามาแต่คุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานความสำเร็จ ความมั่นคงในชีวิตมากกว่า เพราะอาจจะผิดหวังกับความรักมา และอาจจะยังมีความสัมพันธ์คาราคาซังกับคนเก่าอยู่จึงยังไม่อยากที่จะเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะ ชาวมีนที่โสดให้หาโอกาสทำบุญเกี่ยวกับเด็กนะคะ สุนัขหมาแมวจรจัด และให้หาโอกาสไปปล่อยปลาหน้าเขียง ปล่อยปลาตามกำลังวันเกิดอานิสงส์นี้จะหนุนนำให้เรื่องของการงานราบรื่น ผ่านฉลุยและดึงดูดเรื่องของความรักเข้ามาด้วยนะคะ ขอไพ่สรุป 3 ใบนะคะ ในเดือนมกราคมของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ จะมีเกณฑ์ได้พบปะเพื่อนเก่าๆ และได้กัลยาณมิตรที่ดีมาหนุนนำคุณนะคะ ลูกหลานบริวารก็จะแจ้งข่าวดีกับคุณนะคะ หรือทำให้คุณชื่นอกชื่นใจ มีเกณฑ์ที่จะได้ในขยับขยายหรือต่อยอดลงทุนผลประโยชน์อะไรใหม่ๆ ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยหลักทรัพย์นะคะ มีดวงคนอุปถัมภ์ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะคะ หรือชาวมีนที่วางแผนจะศึกษาต่อก็มีเกณฑ์ที่จะได้ศึกษาต่อเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับเงินเดือนหรือโปรโมทผลงานนะคะ และมีโอกาสที่จะเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกับคนรักหรือคนสนิท มีโอกาสที่จะได้กลับไปเจอเพื่อนเก่าๆ สังคมเก่าๆ คนที่คุณเคยห่างหายไปจะติดต่อกลับมาหรือได้กลับมาท่องเที่ยว หรือได้กลับมาอยู่ในชีวิตหรือความสัมพันธ์กันมากขึ้น โดดเด่นมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการพัฒนาตัวเองการต่อยอดเรื่องธุรกิจ และโดดเด่นมากๆสำหรับคนอุปถัมภ์นะคะ ให้คุณไปหาต้นไม้สีเหลืองต้นส้มหรือต้นทานตะวันปลูกบริเวณหน้าบ้านและหาโอกาสไปปล่อยนกตามกำลังวันเกิด จะช่วยหนุนส่งดวงในเรื่องของคนอุปถัมภ์และความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ ส่วนความรักนั้นก็ยังช่วยเหลือจุนเจือกันเป็นอย่างดีมีโอกาสที่จะ มีกิ๊กเพิ่มนะคะ ถ้าสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ส่วนคนโสดก็จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์แต่คนคนนั้นอาจจะเป็นพ่อม่ายลูกติดหรือเป็นคนที่เคยผ่านชีวิตครอบครัวมาก่อน ความสัมพันธ์นั้นให้อย่าไปยึดติดกันมากนะคะ หรืออยู่ห่างๆกัน มีช่วงจังหวะที่อยู่ด้วยกันบ้างห่างกันบ้างก็ หรือหาโอกาสเดินทางท่องเที่ยวร่วมกันทำบุญร่วมกันบ่อยๆ ก็จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ ทั้งต่อตัวคุณและคนรอบข้างให้ดีขึ้นนะคะ ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงความรักของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2565 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งติดตามช่องวีด้าทารอตในให้แม่หมอด้วยนะคะ ทางเราอัปเดตดวงเร็วมากอัปเดตดวงก่อนใครเลยนะคะ และใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวทักช่องแชทมาได้เลยนะคะ ชื่อช่องกับชื่อเพจชื่อเดียวกันนะคะ ขอฝากแม่หมอพี่เพียวในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ